วันนี้สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ออกแถลงการเรื่องการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวนายโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัม ทนายความของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในที่ได้ทำงานในฐานะเป็นทั้งทนายความแล้วก็เป็นล็อบบี้ยิสต์ในการต่อสู้คดีโดยบอกว่านายโรเบิร์ตให้ความเห็นทางด้านการเมืองแล้วก็ทางกฎหมายในประเทศไทยนักกฎหมายต้องรู้ดีว่าแต่ละประเทศมีกฎหมายที่ต่างกันโดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงและในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ การที่นายโรเบิร์ตออกมาให้ความเห็นว่าควรจะยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และขึ้นเวทีของกลุ่มนปชเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นการกระทำที่เข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศจึงควรจะต้องมีการดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะ สภาทนายความยังบอกนะคะว่าพนักงานตรวจแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงมหาดไทยควรที่จะต้องตรวจดูว่านายโรเบิร์ต อัมสเตอร์ดัมเข้ามาในประเทศไทยฐานะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเข้ามาภายใต้วีซ่าและมีใบอนุญาตให้ทำงานในประเทศไทยหรือไม่เพราะเชื่อได้ว่าการมาทำงานครั้งนี้ก็ต้องคิดค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าตัวกับอดีตนายกทักษิณดังนั้นจึงต้องมีใบอนุญาตให้ที่ทำงานชอบด้วยกฎหมายซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นไม่ควรจะนิ่งเฉยต่อการปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่เช่นนั้นแล้วก็จะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ